เร็วเร็วเกะเกะเกะเนี่ยปุ้นปุ้นเกะเกะเกะปุ้นปุ้นก็ปุ้นเกะเกะเกะปุ้นป้าของป้าจะได้ส่งไหมปุ้นก็มาเกะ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 เย่เย่อันนี้มีพนักงานช่วยค่ะเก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 ะมาส่งเร็วเกะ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 
ไป ไปส่งของ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยแล้ว come on come on
อ่าโอ้ยจะได้ถือกองไงแถวว่า
เร็วเร็ว
ไปเออไปไปช่วยป้าปุ้ยเร็วไป go go เออ go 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 ไปไปถือของช่วยป้าปุ้ยถือ go go ไป
ไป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 ส่งของไป
เออเก่งจังเล ย
มานี่มานี่เร็ว
ไปส่งของให้พี่เข้ามารับไปมาเร็ว
ไปไปไปมาทางลัดไหม go go go
ขับพูดมา แล้ว ไม่ไม่นู่นนู่นนู่น
เอาย่า โน่นไปกับป้าปุ้ยโน่น
ถือเอาคีบอัพคีบอัพถือเอา
เดี๋ยวเอาค่ะ
เอาลืม
ป้าปุ้ยรออยู่เร็วๆอ่ะป้าปุ้ยรออยู่ ไป
ไป go
ไป go ไป
go go ฮัลโหลฮัลโหล
ไปหาสวนเร็ว ไปหาสวนเร็ว
ฮึบได้ไหมลูกอ่ะอ่ะช่วยอ่ะช่วยอ่ะฮึบ
วางเลย
วางเลยไปเพิ่นไปบ่ได้อ่ะถือกล่อง
เอาลุกขึ้นมาลุกขึ้น
อ่ะเดี๋ยวอ่ะช่วยป้าย
โอ้ยงานจะมาบุกของข้าง
ไปได้ลูกเออโอเค
เอาไหมเอาไหม
กล่องใหญ่มองไม่เห็นทาง
โอเค ไป
เอาไหมเอานี่เอาเอาเอา